Easy Tax Startup วันนี้เสนอตอนรายได้ รายได้หมายถึงผลตอบแทนที่กิจการได้รับจากการขายสินค้าหรือบริการตามปกติของกิจการ รวมทั้งผลตอบแทนอื่น ๆ ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติ รายได้แบ่งออกเป็น สอง ประเภท ดังนี้ หนึ่ง รายได้จากการขายหมายถึงรายได้ที่เกิดจากการขายสินค้าหรือบริการอันเกิดเป็นจากการรายได้จากการดำเนินงานตามปกติ เช่น กิจการซื้อสินค้ารายได้ของกิจการคือรายได้จากการขายสินค้า ส่วนกิจการที่ให้บริการ เช่น ค่าซ่อมเครื่องไฟฟ้า รายได้ของกิจการคือรายได้ค่าซ่อม รายได้อื่น หมายถึงรายได้ที่ไม่ได้เกิดจากการดำเนินงานตามปกติของกิจการ ซึ่งเป็นรายได้ที่ไม่ใช่รายได้จากการขายสินค้าหรือบริการนั่นเอง การบันทึกบัญชีรายได้ หมวด สี่ โดยจะลดด้านเดบิต เพิ่มด้านเครดิต อย่างที่ หนึ่ง ขายสินค้าเป็นเงินสด ห้าพัน บาท เราจะเดบิตเงินสด หมวด หนึ่ง ห้าพัน บาท และเครดิตรายได้จากการขายสินค้าหมวด สี่ ห้าพัน บาท ตัวอย่างที่ สอง ปรับปรุงรายได้รับล่วงหน้า สองพัน บาท โดยจะเดบิตรายได้รับล่วงหน้าหมวด สอง สองพัน บาท เราจะเครดิตรายได้จากการขายสินค้าหมวด สี่ สองพัน บาท ที่ สาม ได้รับรายได้อื่นเป็นเงินฝากธนาคาร ห้าร้อย บาท เราจะเดบิตเงินฝากธนาคารหมวด หนึ่ง ห้าร้อย บาท เราจะเครดิตรายได้อื่นหมวด สี่ ห้าร้อย บาท เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถบันทึกรายได้ของกิจการได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว